สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเชิญทุกท่านนะคะ มารับฟังบทความเรื่อง คู่เรียนรู้ลักษณ์ 1 ลักษณ์ 3ในศาสตร์นพลักษณ์นะคะ คู่เรียนรู้ของคนแต่ละลักษณ์เนี่ย มีความหมายอย่างไรนะคะ เรียนไปเพื่อทำความเข้าใจในตนเองได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ โดยศาสตร์ของคู่เรียนรู้นี้นะคะ เป็นศาสตร์ที่ได้เรียนผ่านการใช้องค์ความรู้นะคะ ศาสตร์ทางคณิตศาสตร์และศาสตร์ทางเรขาคณิตใน Enneagram นะคะ โดยองค์ความรู้นี้นะคะ ได้จากการไปตัวหมอเองนะคะ ไปได้เข้าเวิร์กช็อปของอาจารย์เมธีจันทราและอาจารย์ตู่กาญจนาพรเมใหญ่เพอร์กินนะคะ ในคอร์สอบรมที่ชื่อว่า Enneatype สู่ Enneagram นะคะ ซึ่งทำให้เข้าใจเรื่องของศาสตร์ตัวเลขของศาสตร์ทางคณิตศาสตร์และเรขาคณิตนะคะ ใน Enneagram ซึ่งนำมาซึ่งทำให้เราเข้าใจแง่มุมของ Enneagram หรือศาสตร์นพลักษณ์ที่ในแง่มุมทางจิตใจได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ท่านใดสนใจก็ลอง search ได้นะคะ เพื่อจะได้ อาจจะอยากได้มีโอกาสไปเรียนเรื่องนี้ด้วยนะคะ และจริงๆใน Enneatype สู่ Enneagram ก็จะมีองค์ความรู้อีกมากมายนะคะ แต่วันนี้ที่หยิบมาพูดคุยกันจะเป็นประเด็น หนึ่งในนั้นนะคะในคู่เรียนรู้ลักษณ์3ลักษณ์1เนี่ยจะเป็นคู่เรียนรู้ที่เรียกว่าเรียนรู้เรื่องภาพลักษณ์อุดมคตินะคะ โดยลักษณ์3กับลักษณ์1เนี่ยจะมีประเด็นที่เป็น keyword นะคะ คือลักษณ์1เนี่ยเป็นเรื่องอุดมคติของความดีความถูกต้องใช่ไหมคะ ส่วน3เนี่ยเป็นอุดมเป็นภาพลักษณ์ที่ดูดีนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ได้ใจคนในสังคมนะคะ ฉะนั้นคู่นี้มีความเรียนรู้เรื่องภาพลักษณ์กับอุดมคติอย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ลักษณ์1นะคะ โดยภาพลักษณ์1เนี่ยเป็นศูนย์ท้องเนาะให้ความสำคัญกับสิ่งที่จับต้องได้สิ่งที่ทำได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ความเป็นศูนย์ท้องนี่ต้องการการเห็นภาพรวมทั้งหมดด้วยนะคะ ฉะนั้นความเป็นศูนย์ท้องของลักษณ์1คือต้องการสิ่งที่จับต้องได้ทำได้จริง การเห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ย แต่ในความเป็นลักษณ์1เนี่ยที่เป็นศูนย์ลักษณ์1เนี่ยเป็นศูนย์ท้องที่ให้ความสำคัญกับอุดมคติใช่ไหมคะ คือสิ่งที่ดีงามเนี่ยค่ะ ฉะนั้นภาพรวมและสิ่งที่จับต้องได้ของลักษณ์1เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่อุดมคติที่ดีงามนะคะ ก็คือภาพรวมและสิ่งที่จับต้องได้เนี่ย ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ดีงามหรือเป็นอุดมคติที่สูงค่านะคะ ที่ลักษณ์หนึ่งต้องการ ฉะนั้นสิ่งที่ลักษณ์หนึ่งต้องการก็คืออุดมคติ อุดมคติคืออะไรนะคะ คือมายาที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันว่ามายาที่มีคุณภาพคืออะไรนะคะ ส่วนลักษณ์3นะคะ ลักษณ์3เนี่ยคือให้เป็นศูนย์ใจเนาะ ศูนย์ใจจะมีเรื่องภาพลักษณ์ใช่ไหมคะ มาภาพลักษณ์ก็มันเป็นมายาคติชนิดหนึ่งนะเป็นภาพที่สวยงามและดูดีชวนมองเนี่ยค่ะ ก็เปรียบเป็นมายาคตินะคะ ทีนี้มายาคติในแบบ3เนี่ยจะคือในศูนย์ใจอะค่ะ ทั้ง2 3 4เนี่ยให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์หรือมายาคติชนิดหนึ่งในเรื่องทางใจเนาะ ในภาพลักษณ์ที่ดูดีเนี่ยของคนแต่ละลักษณ์จะไม่เหมือนกันนะคะของ3เนี่ยมายาคติที่เป็นภาพลักษณ์ที่3ให้ความสำคัญก็คือ เป็นมายาภาพหรือภาพลักษณ์ ที่จับต้องได้อะค่ะ ที่จับต้องได้คืออะไรบ้างเช่น3เนี่ยให้ความสำคัญกับภาพแห่งความสำเร็จใช่ไหมคะจับต้องได้ไหมจับต้องได้เนาะหรือการทำ product การมี product มีความ productive อะค่ะมีทำอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอันจนสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันลักษณ์3เนี่ยใส่ใจกับภาพลักษณ์หรือมายาภาพที่จับต้องได้นั่นเองนะคะ ฉันลักษณ์3เนี่ย จะนำไปสู่มายาภาพจะทำให้มายาภาพเนี่ยนำไปสู่สิ่งที่จับต้องได้ที่เรียกว่าภาพลักษณ์ที่ ดีงามเนาะจะสังเกตไหมคะว่า1ก็ให้ความสำคัญกับสิ่งดีงาม3ก็ต้องการภาพลักษณ์ที่ดีงามเช่นกันเนาะ แต่มันจะเป็นคนละมุมกันนะคะฉะนั้นในแง่1กับ3เนี่ยความเป็นภาพลักษณ์และความเป็นอุดมคติเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆมันมีจุดร่วมกันอยู่นะคะก็คือทั้ง2อันเนี่ยคืออยู่ในโหมดของความปรุงแต่งหรือมายาคติทั้งคู่นะคะแต่เพียงแต่มาอยู่คนละมุมคนละมุมคนละจุดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ลักษณ์3เนี่ยให้ความสำคัญกับ ภาพที่เป็นความงามในอุดมคติในสายตาผู้คนและฉายภาพความงามชวนฝันเนี่ยไปสู่ใจผู้คนเพื่อให้ได้ใจคนนะคะเพื่อให้ผู้คนและคนในสังคมเห็นว่าตนนั้นเป็นคนในอุดมคติฉะนั้นจะเห็นได้ว่า3เนี่ยให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์นะคะแต่ภาพลักษณ์ที่3ต้องการให้คนเห็นคืออะไรคืออยากให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่าฉันเนี่ย เป็นคนในอุดมคตินะ นี่น่าสนใจนะคะคือ3เนี่ยไม่ คือ1เนี่ยเขาเล่นกับอุดมคติแบบตรงๆเนาะคือต้องการให้ตัวเองเนี่ยทำสิ่งที่ดีที่ดีงามที่ถูกต้องเป็นอุดมคติแบบตรงๆเนาะเขาเป็นแบบศูนย์ท้องเนาะแต่3เนี่ยเล่นกับอุดมคติเหมือนกันแต่เป็นอุดมคติที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นก็คือว่า3ต้องการให้ตัวเองเนี่ยมีภาพลักษณ์ หรือ มีลักษณะบางอย่างที่แสดงออกและทำให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่า3เนี่ยเป็นคนในอุดมคติของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นในชาวลักษณ์3ก็คือว่า3เนี่ยต้องการให้ตัวเองเป็นอุดมคติในใจคนอื่นนะคะแต่1เนี่ยต้องการให้ตัวเองเป็นอุดมคติในใจตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาพูดประเด็น3ก่อนเนาะ3เนี่ยต้องการให้ตัวเองมีภาพลักษณ์ที่เป็นอุดมคติในใจของผู้คนนะคะของคนอื่นของคนในสังคมเนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องของการฉายภาพออกไปนะคะที่เป็นภาพที่ดีงามที่เป็นภาพที่ออกมาแล้วดูอุดมคตินะคะ เป็นการฉายภาพอุดมคติออกไปเข้าไปอยู่ในใจคนเนาะแต่ลักษณ์หนึ่งคืออะไรลักษณ์หนึ่งเนี่ย สื่อสารสิ่งที่ต้องการออกไปนะคะ ก็คือต้องการเรื่องของความดีความถูกต้องความดีงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยลักษณะของลักษณ์หนึ่งก็คือต้องการทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่านั่นคืออุดมคติในใจของลักษณ์หนึ่ง และลักษณ์หนึ่งต้องการทำไปเพื่อตอบโจทย์ตัวเองนะคะ ว่าเราทำดีพอแล้วหรือยัง เราทำถูกต้องหรือยัง เรามีข้อไหนที่ยังไม่ถูกต้องไหม หรือมีจุดตำหนิไหม เราต้องปรับปรุงตัวตรงไหน อันนี้คือลักษณ์หนึ่ง ฉะนั้นลักษณ์หนึ่งเนี่ยจะเล่นมุมของอุดมคติในแง่กับตัวเองนะคะ คืออยากเห็นตัวเองเป็นคนที่ทำสิ่งที่ถูกต้อง เป็นการเล่นอุดมคติเพื่อตอบโจทย์ตัวเองนะคะ แต่3เนี่ยต้องการให้ตัวเองเป็นอุดมคติเพื่อตอบโจทย์สังคมนะคะ อยากให้คนอื่นมอง3เป็นคนในอุดมคติ แต่1อยากเห็นตัวเองตามอุดมคติของตัวเองนะคะ แต่ในแง่ของมายาเนาะอุดมคติเป็นมายาคติชนิดหนึ่งอย่างไรนะคะ ก็คือจริงๆอุดมคติสุดท้ายมันไม่มีจริงเนาะมันเป็นความปรุงแต่งชนิดหนึ่งนะคะ เป็นมายาคติที่ใฝ่หาคุณค่านั่นเอง ฉะนั้นมายาคติมันมีหลายชุดเนาะมันก็มี หลายๆแบบอะค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือชนิดของมายาคติชนิดหนึ่งก็คือชื่อว่าอุดมคตินั่นเองนะคะ เป็นมายาคติที่ใฝ่หาคุณค่านะคะ ทีนี้ในแง่การเติบโต เมื่อหนึ่งได้เรียนรู้จาก3จะรู้อะไรหนึ่งได้เริ่มรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองยึดกุมยึดแน่นยึดอย่างเหนียวแน่นเป็นก้อนแข็งคือความดีงามความถูกต้อง ความดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่แท้ก็เป็นมายาคตินะคะ คืออย่างนี้คือบางทีพอลักษณ์หนึ่งเนี่ยค่ะ ให้ความสำคัญกับความดีความถูกต้องใช่ไหมคะมากๆมากจนกระทั่งบางทีอ่ะเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองยึดถือนั่นคือสัจธรรมเลยนะคะ พอความเชื่อที่เป็นแบบนั้นปุ๊บก็จะกลายเป็นเหมือนกับ มันแข็งมากเลยอะค่ะแข็งจนชนิดที่เรียกว่า ถ้าตัวเองทำไม่ได้อะอย่างที่ตัวเองยึดไว้อะก็จะรู้สึกตัวเองผิดตัวเองบาปตัวเองใช้ไม่ได้หรือถ้าคนอื่นทำแบบนั้นไม่ได้ก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาก็เป็นคนใช้ไม่ได้ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไปตัดสินเขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรเพราะยึดกลุ่ม อุดมคติของตัวเองอย่างเหนียวแน่นมากนะคะยึดจนเป็นก้อนแข็งเลยอะค่ะแต่ถ้าหนึ่งที่เติบโตจะเริ่มถอยมาและเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองยึดกุมเนี่ยก้อนแข็งเนี่ยจริงๆก็เป็นแค่มายาคติชนิดหนึ่งมันเป็นความปรุงแต่งแบบหนึ่งเหมือนกันมันไม่ใช่สัจธรรมนะคะแต่ถ้าหนึ่งที่ไม่เห็นตัวเองตรงนี้ก็จะเชื่อว่าก้อนที่ตัวเองยึดไว้เนี่ยคือสัจธรรมชีวิตเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีใครผิดไปจากตรงนี้ปุ๊บก็จะรับไม่ได้ไม่ว่าตัวอาจจะเป็นตัวเองที่ผิดไปจากตรงนั้นก็รับตัวเองไม่ได้ยอมรับตัวเองไม่ได้หรือคนอื่นไม่เป็นแบบนั้นก็จะยอมรับไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ถ้าลักษณ์หนึ่งที่เติบโตนะคะก็จะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองยึดติดถือเนี่ยจริงๆมันก็เป็น มายาคตินั่นแหละเป็นความปรุงแต่งชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าลักษณ์หนึ่งเห็นตรงนี้ได้เนี่ยจะเกิดการคลายออกมาการคลายออกเนี่ยจะนำมาซึ่ง ความดีงามที่แท้จริงอ่ะคือการเข้าถึงเข้าใจสัจธรรมชีวิตนะคะ การเข้าถึงเข้าใจสัจธรรมชีวิตคืออะไร คือเข้าถึงเข้าใจและยอมรับธรรมชาติ อย่างที่เป็น อยู่ตรงนี้เลยนะ keyword คือเข้าถึงเข้าใจยอมรับธรรมชาติอย่างที่เป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้เป็นนะคะ ธรรมชาติของหนึ่งเนี่ยบางทีจะ auto ยึดติดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ควรเป็นแบบนั้นแบบนี้นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเรายึดติดสิ่งต่างๆให้มันเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เป็น ไม่ คือเราอ่ะอยากให้มันเป็นในแบบที่เราคิดว่ามันดี นั่นแปลว่าเราอ่ะยึดติดแล้วนะคะ นั่นคือเรายึดติด ชุดความคิดเรา และชุดความคิดคืออะไร ก็คือชุดความคิดก็คือความคิดปรุงแต่งชนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราไปเชื่อว่าสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยเป็นความจริงและเป็นสัจธรรมชีวิตที่ต้อง follow ต้องตามอะไรเงี้ย ซึ่งไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าลักษณ์หนึ่งที่เติบโตจะเริ่มยอมรับและเข้าใจธรรมชาติอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้เป็นนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลักษณ์หนึ่งยึดติดกับอะไรก็ตามที่มันเป็นความแบบฉันว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ถ้าไม่เป็นแบบนี้แปลว่ามันไม่โอเคเนี่ย แปลว่าเรากำลังยึดตามสิ่งที่เราอยากให้เป็น นั่นแปลว่าเรากำลังตกล่องมายาคติ ตกล่องความปรุงแต่งอยู่นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลักษณ์หนึ่งเติบโตจะเริ่มเห็นตรงนี้ได้ทันขึ้นว่า มันก็คือสิ่งที่เราไปยึดติดเนาะ ความจริงคือ มันเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละนะคะ ความจริงคือมันเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ ทั้งตัวเราทั้งคนใกล้ตัวและสังคมนะคะ เช่นตัวเราบางทีมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเนาะ ได้ไหมได้นะคะ ฉะนั้นถ้าลักษณ์หนึ่งเห็นแบบนี้ปุ๊บก็จะไม่ลงโทษตัวเองรุนแรงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กดดันตัวเองมากไป เพราะว่าเข้าใจเข้าถึงและมีความเห็นใจตัวเอง เห็นใจผู้คนในโลกนี้ที่เขาเป็นอย่างที่ไม่เหมาะสมอะในมุมเราอะเรามองเขาไม่เหมาะสมอะแต่ความจริงเขาแค่เป็นอย่างที่เขาเป็นอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นถ้าลักษณ์หนึ่งคลายตัวออกได้ก็คือการเติบโต การคลายตัวที่ว่าเป็นเรียนรู้จากลักษณ์สามก็คือเริ่มเห็นว่า ความดีงามบางอย่างเนี่ยจริงๆมันคือภาพลักษณ์นะ มันเป็นมายาคตินะ ซึ่งของสามเนี่ยอาจจะเป็นตัว เป็นลักษณะอะค่ะ เป็นบุคลิกอะค่ะที่ทำให้หนึ่งอาจจะเห็นภาพตรงเนี้ยได้เป็นรูปธรรมขึ้นนะคะ ทีนี้ของสามได้เรียนรู้จากหนึ่งคืออะไร สามได้เรียนรู้จากหนึ่งที่ว่าสามเนี่ยต้องการฉายใช่ไหมฉายแสดงเนี่ย perform อะไรเงี้ยค่ะ เป็นมายาภาพที่ฉายออกไป ว่าเราเนี่ยดูดีนะคะ ฉะนั้นสามที่จะเป็นลักษณะฉายภาพอะค่ะ เป็นฉายภาพออกไปให้สังคมเห็นว่าเรามีภาพลักษณ์ที่ดูดีและชวนมองน่าชื่นชมนะคะ ฉะนั้นภาพที่3ฉายออกไปก็คือภาพลักษณ์ที่ดูดีชวนมองน่าชื่นชม เป็นภาพที่สวยชวนฝันในแบบคนในอุดมคติ อย่างที่คนในสังคมส่วนใหญ่ต้องการหรือใฝ่หาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีสามก็เป็นภาพดีๆนั้น เป็นภาพดีๆนั้น เช่น เป็นผู้หญิงที่ดีๆต้องเป็นแบบนี้ เป็นคนประสบความสำเร็จต้องเป็นแบบนี้ เป็นหัวหน้าที่ดีต้องเป็นแบบนี้ เป็นลูกน้องที่ดีต้องเป็นแบบนี้ เป็นนักเรียนที่ดีต้องเป็นแบบนี้ เป็นครูที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ เป็นหมอที่ดีต้องเป็นภาพนี้ ต้องแสดงออกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีต้องมีภาพยังไง ต้องส่งออกไปยังไง ต้องมีท่วงท่ากิริยามารยาทอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันจะออกมาด้วยพล็อตนะคะ ด้วยพล็อตของภาพที่ดีงามในสายตาของคนในสังคม ซึ่ง3เนี่ยต้องการฉายออกไปว่าเขาคือสิ่งดีงาม ในสังคมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเขาก็อยากจะเป็นคนในอุดมคติของสังคมใช่ไหมคะ อ่ะแต่ว่าถ้า3ที่เรียนรู้จาก1เนี่ยจะเข้าถึงอุดมคติว่าที่แท้จริงแล้วอุดมคติ จริงๆคืออะไร เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย3จะไปเล่นกับภาพที่แสดงออก แต่ไม่ได้รู้แก่นอ่ะ มันเหมือนกับไปอยู่ที่เปลือกอ่ะแต่ไม่ได้อยู่ที่แก่นอ่ะเช่น สมมติว่าภาพที่3ต้องการคือเป็นหัวหน้าที่ดีอ่ะแล้วหัวหน้าที่ดีจริงๆคืออะไรใช่ไหมคะมันมีความหมายยังไงในระดับลึกๆแก่นของมันคืออะไรมันไม่ใช่แบบเป็นภาพว่าต้องแสดงท่าทีแบบนี้ทำแบบนี้เป็นหัวหน้าที่ดีอย่างเงี้ยหรือเป็นครูที่ดีเป็นอาจารย์ที่ดีต้องแสดงออกแบบนี้ต้องทำแบบนี้ซึ่งบางทีที่3ที่แบบยังไม่ค่อยเติบโตเนี่ยค่ะชาวติด3ที่ติดเปลือกมากๆค่ะบางทีก็จะไปแค่ไปเลียนแบบอะค่ะว่าเห็นครูคนนี้เป็นแบบนี้แล้ว popular ไปทำแบบเขาเห็นครูคนนี้ทำแบบนี้แล้วมีคนชื่นชมไปทำแบบเขาครูคนนี้ทำแบบนี้แล้วได้รับรางวัลไปทำแบบเขาแต่ว่าไปก๊อปเขามาโดยที่ไม่ได้เข้าใจแก่นนะคะฉะนั้นบางทีที่3ที่ไม่ได้เข้าใจแก่นลึกๆอ่ะพอไปก๊อปแบบนั้นมาไปเอาแบบนั้นมาทำเนี่ยมันเลยเป็นเลยดูปลอมอะค่ะแล้วมันดูไม่สมเหตุสมผลกับหน้างานจริงๆอะเพราะว่าเหมือนไป copy paste มาคือก๊อประวางเลยซึ่งพอไม่เข้าใจแก่นอะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วแบบให้ความดี อย่างครูคนนี้ character เขาเป็นแบบเนี้ยแล้วทำให้เด็กรู้สึกดีอะมันคืออะไร จริงๆแก่นของมันคืออะไรแก่นของมันไม่ใช่ท่วงท่าไม่ใช่กิริยาไม่ใช่การกระทำนั้นเนาะแต่มันเป็น inner เขาบางอย่างแล้วมันเป็นเจตจำนงเขาบางอย่างที่อยากจะ ให้ลูกศิษย์ได้ดี ให้ลูกศิษย์เก่งขึ้นจากใจเขานะคะฉะนั้นสิ่งที่ส่งออกมาข้างนอกมันเป็นแค่องค์ประกอบข้างนอกเฉยๆแต่ว่าจริงๆมันมีรากฐานจากข้างในของเขาอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นถ้า3เนี่ยเข้าใจความลึกซึ้งตรงนี้ว่าแก่นของอุดมคติเช่นภาพลักษณ์ของครูที่ดีหรือพ่อที่ดีเนี่ย โอเคเขาแสดงออกอย่างเงี้ยแต่ภายใต้การแสดงออกอย่างเงี้ยเขาต้องการสื่ออะไรหรือว่าภายใต้แสดงออกอย่างเงี้ยมันมีที่มาคืออะไร เข้าใจคำว่าที่มาของภาพที่แสดงออกอะว่าเข้าใจว่ามันมีที่มาคืออะไรเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรเพื่ออะไรกันแน่นะคะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่3 3ที่ติดเปลือกบางทีจะไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไปอยู่กับเปลือกข้างนอกหรือภาพลักษณ์เนาะจนไม่ได้หาแก่นไม่เจอว่าจริงๆคุณค่าของมันอยู่ตรงไหนทำไมต้องเป็นครูที่ดีทำไมต้องเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี และการทำแบบนี้มันดียังไงอะไรเงี้ยบางที3ก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะก็จะไปรู้แต่ว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เพื่อที่เพราะว่าเห็นแบบทำแบบนี้แล้วมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยได้ความสำเร็จนะคะได้รับการยอมรับได้ความชื่นชมก็ไปทำแบบนั้นตามๆไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็เป็นธรรมชาติเนาะเพราะทุกลักษณ์จะมีธรรมชาติของตัวเอง3ก็มีกลไกทางใจคือ identification เนาะก็คือเลียนแบบคือเลียนแบบของ3คือเลียนแบบไปโดยอัตโนมัติจริงๆคือ เนียนมากอ่ะมันเป็นไปโดยอัตโนมัติที่บางที3ไม่รู้ตัวเช่น เข้าสังคมนี้ต้องเขาเรียกน้ำเสียงต้องประมาณนี้จะได้รับการยอมรับอ่ะต้องพูดแบบนี้ต้องวางท่าแบบนี้ต้องวางแขนขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะดูสวยงามน่ามองหรือจะทำให้คนรู้สึกชื่นชมเราเขาจะมีภาพไอดอลในใจว่าเป็นภาพครูแบบนี้เป็นภาพหัวหน้าแบบนี้แล้วลูกน้องจะชอบเขาก็จะไปก๊อปมาไปเลียนแบบมาโดยอัตโนมัติไม่ได้เจตนานะคะแต่ว่ามันเป็นไปโดยอัตโนมัติแล้วก็เอาเข้ามาทำ มาเป็นตัวเองอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งแต่แบบไม่รู้ว่าลึกๆแล้วไอ้ท่วงท่าแบบนี้มันมีความหมายยังไงหรือ การทำแบบนี้จริงๆลึกๆความหมายจริงๆมันคืออยู่ตรงไหนกันแน่นะคะที่ถ้าสามเนี่ยเข้าถึงอุดมคติที่แท้จริงคือถ้าเรียนรู้จากชาวลักษณ์หนึ่งจะรู้เริ่มรู้ว่าถ้าชาวลักษณ์หนึ่งจะมีความให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะว่าทำอะไรเพื่ออะไร ทำอะไรเพื่ออะไรคุณค่าของมันอยู่ตรงไหนประโยชน์ของมันคืออะไรนะคะถามจะหนึ่งจะเข้าใจที่ไปที่แก่น จะไปเข้าใจไปที่แก่นแล้วก็ต้องทำแก่นให้ดีที่สุดให้ดีที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยแล้วก็เล่นกับรายละเอียดนะซึ่งปกติสามเขาจะไม่เล่นกับรายละเอียดเนาะเขาเล่นกับภาพรวมที่จะแบบ ออกมาแล้วแบบฉายออกมาเลยฉายออกมาให้ดูงดงามตื่นตาตื่นใจหรือน่าชื่นชมใช่ไหมแต่หนึ่งเขาจะเล่นกับ detail ทุกรายละเอียดต้องเป๊ะๆๆไปหมดฉะนั้นถ้าสามเข้าใจคุณค่าของทุกรายละเอียดของสิ่งนั้นเนาะมันคืออะไรกันแน่เนี่ยจะให้สามเป็นสามที่ลึกซึ้งนะคะและเป็นสามที่เวลาส่งงานออกไปค่ะเนี่ยจะเป็นงานที่คุณภาพของจริงอ่ะมันไม่ใช่แค่ออกไปแบบ สภาพเหมือนอ่ะแค่ดูเหมือนอ่ะแต่มันคือของจริงอ่ะมันดีอ่ะจริงๆเช่นเป็นหัวหน้าที่ดีจากใจจริงๆอ่ะไม่ใช่ดีแบบเป็นหัวหน้าที่แบบ cheer up ลูกน้องนะทำให้ลูกน้องรู้สึกดี เป็นหัวหน้าที่พูดคุยกับทุกคนเป็นหัวหน้าที่รับฟังทุกคนเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเป็น pattern น่ะเป็น how to pattern น่ะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าใจว่าแล้วทำทั้งหมดอย่างเงี้ยไปเพื่ออะไร การรับฟังลูกน้องจริงๆมันคืออะไรกันแน่อย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นการเข้าใจเข้าถึงตรงนี้มันคือความลึกซึ้งเนาะซึ่งถ้ารักสามได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วเข้าถึงจริงๆอะค่ะสามก็จะเติบโตและมีคุณภาพใจที่ดีขึ้นนะคะที่สิ่งที่ต้องระวังของชาวลักษณ์สามอันหนึ่งก็คือวันที่สามก็พอรู้ว่าอ๋อฉันจะต้องลึกซึ้งนะฉันต้อง detail ฉันต้องแบบว่า เข้าถึงแก่นเนี่ยบางทีก็จะกลายเป็นว่า auto ไปเป็นแบบคล้ายๆแบบนั้นนะ perform ว่าฉันเข้าถึงแก่นนะแต่จริงๆมันอาจจะยังไม่ได้ถึงจริงสมมติเนี้ยนะก็ใครว่าไปติดเปลือกอีกเปลือกนึงอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นนี้เป็นสิ่งที่สามต้องค่อยๆรับรู้เกี่ยวกับตัวเองนะคะค่อยๆมี self awareness รับรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรเพื่ออะไรนะคะคือกลับมาถามตัวเองนะคะก็จะเข้าถึงแก่นของตัวเองจริงๆนะคะซึ่งตรงนี้จะทำให้สามเติบโตและถ้าสามเติบโตแล้วเข้าถึงแก่นของสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยสามจะเดือดร้อนจากเรตติ้งน้อยลงมากนะคะเพราะสามเป็นลักษณ์หนึ่งที่เวลาแบบมีการ feedback ที่ไม่ได้เรตติ้งอย่างที่ตัวเองคาดหวังจะสะเทือนแรงจะสะเทือนแรงเพราะว่าให้ความสำคัญกับสื่อเนาะว่าเขารักเราไหมชอบเราไหมนิยมเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขา feedback ไม่ค่อยดีเนี่ยจะเสียใจแรงแต่ถ้าสามเนี่ยเข้าถึงแก่นของสิ่งที่ทำเนี่ย จะเริ่มเดือดร้อนน้อยลงเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราจะภูมิใจอะในคุณค่าของสิ่งที่เราทำอะเพราะเราเห็นความดีของสิ่งที่เราทำโดยที่ไม่ต้องรอคนอื่นมารับประกันนะคะตรงนี้จะมีความหมายนะว่าเพราะอะไรชาวลักษณ์สามจึงเติบโตมากขึ้นมากขึ้นจากการเข้าถึงแก่นของสิ่งที่ตัวเองทำแล้วถ้าเรารู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราทำโดยไม่ต้องรอคนอื่นมาชื่นชมหรือรับประกันเนี่ยนั่นแหละค่ะคือการเติบโตของชาวลักษณ์สามซึ่งอันนี้เป็นคู่เรียนรู้เนาะกับชาวลักษณ์หนึ่งซึ่งชาวลักษณ์หนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกภูมิใจและรู้สึกดีด้วยตัวเขาเองเมื่อเขาทำสิ่งที่เขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเขาทำได้ดีอ่ะเขารู้สึกว่าตรงนี้เขาทำได้โอเคฉะนั้นคนอื่นอาจจะชมหรือไม่ชมเนี่ยหนึ่งก็จะไม่ได้หวั่นไหวนะคะตรงข้ามถ้าเขาทำยังทำได้ไม่ดีแต่คนมาชมหนึ่งจะรู้สึกแย่กว่าเนาะเพราะว่าเขาว่าจะเป็นคนที่เรทตัวเองนะคะแต่ว่า3เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย3จะต้องการการเรตติ้งจากคนอื่นเนาะเพราะว่า3ได้เห็นมันด้วยตัวของใจของ3เองจริงๆอะค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ตอบใจคนอื่นว่าฉันอุดมคติฉันดีแล้วหรือยังอะไรเงี้ยโดยผ่านคนอื่นเนาะแต่หนึ่งอ่ะเขาผ่านจากตัวเขาเองที่เขามีอุดมคติมีธงของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นสายที่เติบโตก็จะมีธงเป็นของตัวเองได้มากขึ้นมากขึ้นจากการเข้าถึงคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองทำรู้ว่าเรากำลังทำอะไรเพื่ออะไรสิ่งนี้มีคุณค่าความหมายอย่างไรในเชิงประจักษ์ จากใจเราจริงๆนะคะไม่ได้เกิดจากแสงหรือสื่อให้เรามานะคะ ฉะนั้นตรงนี้จึงสำคัญมากเลยนะคะว่าถ้าสำหรับชาวลักษณ์สามเนี่ยค่ะก็เติบโตจากการที่เข้าถึงแก่นถึงคุณค่าของสิ่ง ที่ภาพลักษณ์อะที่เราฉายออกไปอะเข้าถึงของ product ของหัวโขนที่เราสวมไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบทบาทที่เราไปสวมไว้เนี่ยเขาเข้าถึงมันจริงๆว่าสิ่งที่เราไปสวมเนี่ยจริงความหมายของมันคืออะไรเช่นพ่อที่ดีเป็นยังไงคุณแม่ที่ดีคืออะไรลูกที่ดีคืออะไรกันแน่อย่างเงี้ยค่ะก็นี่แหละค่ะคือคุณภาพใจของสามที่เติบโตขึ้นนะคะแล้วก็จะเข้าถึงคุณค่าของสิ่งนั้นแล้วก็จะหวั่นไหวจากเรตติ้งรับประกันจากข้างนอกน้อยลงแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยจะเข้าถึงคุณค่าของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าสามจะเริ่มรู้ว่า สิ่งที่สำคัญและมีความหมายจริงๆมันอยู่ตรงไหนกันแน่มันไม่ใช่แค่ภาพที่ฉายออกไปเนาะแต่มันคือแก่นข้างในที่มีความหมายกว่าซึ่งพอสามเริ่มเข้าถึงความหมายที่มันอยู่ภายใต้ในระดับที่เป็นที่มาเป็นแรงผลักดันที่แท้จริงของสิ่งนั้นของสิ่งที่ทำออกไปเนี่ยก็จะเข้าถึงแก่นภายในของตัวเองด้วยนะคะว่าเราตัวเราแล้วตัวเราล่ะคืออะไร ตัวเราคือเรากำลังทำอะไรเพื่ออะไรกันแน่นะคะสิ่งไหนที่มีคุณค่ามีความหมาย กับชีวิตเราหรือจิตใจเราจริงๆนะคะก็จะกลับมาอยู่กับตรงนี้ได้ละเอียดและลึกซึ้งขึ้นอย่างละเมียดละไมมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นในการเติบโตของลักษณ์1ลักษณ์3เนาะก็เป็นเรื่องคู่เรียนรู้นะคะก็เป็นภาพที่ฉายกันคนละด้านเนี้ยค่ะอย่างที่กล่าวไปเนาะ ฉะนั้น1ก็สามารถเรียนรู้และเพิ่มการเข้าใจอะค่ะว่าสิ่งที่ตัวเองยึดกุมที่อยู่ในชุดของความดีความถูกต้องความดีงามเนี่ยจริงๆก็คือมายาคติเหมือนกันคือเหมือนหนึ่งจริงๆก็ติดภาพลักษณ์ในแบบหนึ่งแต่เป็นภาพลักษณ์ที่สวยอะสวยคือความดีงามอะค่ะมันมาในรูปแบบที่สวยอะค่ะ ฉะนั้นถ้าเข้าถึงตรงนี้จริงๆมันก็เป็นชุดความปรุงแต่งแบบหนึ่งเหมือนกันฉะนั้นถ้าหนึ่งเห็นตรงนี้ปุ๊บก็จะคลายออกเนาะแล้วก็จะเริ่มเข้าถึงเข้าใจความดีที่แท้จริงก็คือการเข้าถึงธรรมชาติอย่างที่เป็นใช้คำนี้ธรรมชาติอย่างที่เป็นทั้งในตัวเราและผู้คน นะคะไม่ใช่อย่างที่เรา คาดหวังหรืออยากให้เป็นนะคะ ส่วน3ก็เช่นกันนะคะก็จะเข้าใจในมุมของคุณค่าที่เป็นแก่น ของภาพลักษณ์ที่ดีนั้นน่ะจริงๆแล้วความดีของมันคืออะไรกันแน่รวมถึงตัวเราด้วยที่เรามีภาพลักษณ์ที่ดูดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความดีความงามของเราจริงๆคืออะไรกันแน่นะคะมันจะไม่ใช่ภาพที่เราฉายออกไปเลยก็ได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็ขออนุญาตฝากบทความนี้ไว้นะคะถ้าท่านใดมีประสบการณ์จริงไม่ว่าท่านจะเป็นลักษณ์1ลักษณ์3ที่เริ่มเห็นแบบนี้นะคะเช่น1เริ่มปลดล็อกตัวเองเริ่มเห็นเท่าทันน่ะเท่าทันว่าบางทีเราก็ยึดติดกับความปรุงแต่งที่มาในรูปสวยๆว่าคุณความดีเนี่ยพอเราคลายออกเนาะหรือไม่ใช่ความถูกต้องเนี่ยพอเราเริ่มคลายออกเราเริ่มเห็นน่ะเห็นมันจริงๆว่าจริงๆมันก็เป็นชุดความคิดชนิดหนึ่งอะที่มันปรุงขึ้นมาเนี่ยพอเราคลายออกแบบนี้แล้วเราเกิดการเรียนรู้และเติบโตอย่างไรบ้างก็อยากถ้าท่านไหนมีประสบการณ์ก็อยากให้แบ่งปันกันนะคะหรือ3ก็เช่นกันนะคะชาวลักษณ์3ถ้าอาจจะเห็นประเด็นว่า พอเราเริ่มอยู่เริ่มนิ่งๆและลึกๆกับบางอย่างได้อย่างแท้จริงเริ่มเห็นคุณค่าของบางสิ่งจริงๆที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่จัดฉายออกไปเพื่อให้คนชมหรือได้รับความสำเร็จละแต่ว่ามันเราเห็นแก่นของมันอะ จริงๆอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำด้วยหัวใจเราจริงๆอ่ะ มันมาได้ยังไงนะสิ่งนี้ทำไมเราถึงได้เกิดการเรียนรู้อย่างนี้ได้เนาะ และ มันสุดท้ายมันให้ความหมายอะไรกับเราค่ะก็แบ่งปันได้เลยนะคะซึ่งทุกประสบการณ์ที่ท่านแบ่งปันก็จะมีประโยชน์กับผู้มาฟังมากๆค่ะมาฟังมาอ่านมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะถ้ามีคำพูดใดที่ทำให้ท่านไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ